ผักปลอดภัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องจังหวัดสุรินทร์และพื้นที่ข้างเคียง ชม ช้อปแชะแชร์ ผักปลอดภัยนะครับผมส่งเสริมและพัฒนาความรู้แก่นักศึกษาเพื่อให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติ ระหว่างวันที่ 5 มกราถึงวันที่ 15 มกราคม 65 นะครับ โดยสาขาพืชศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับผมก็เชิญชวนนะครับผมวันนี้ นะครับได้เปิดตลาดวันแรกนะครับผมเปิดตลาดวันแรก เชิญตัดสดๆเลยครับผมจากแปลงสดๆนะครับผมจะให้นักศึกษาตัดให้ก็ได้นะครับหรือจะเดินไปตัดเองนะครับหิ้วตะกร้ากับมีดนี่ฮะก็มีลูกค้านะครับอาจารย์ที่สนใจนะครับเข้ามา ชมแปลงนะครับมาเยี่ยมชมนะครับผมแล้วก็มา ทำการแลกเปลี่ยนความรู้กับน้องๆนะครับเห็นบรรยากาศดีมากครับก็กำลังทำการเอาบัวรดน้ำผักนะครับ ก็ผักนี้จะมีหลายรุ่นนะครับผมมีหลายรุ่นนะครับสามารถหมุนเวียนได้นะครับตั้งแต่วันที่ 5 มกราถึงวันที่ 15 มีนานะครับผม2-3 เดือนกันเลยนะครับผมมาอุดหนุนกันได้ครับผมผักปลอดภัยนะครับสดๆนะครับจากแปลงนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปฟังแนวคิดกับอาจารย์นะครับอาจารย์ ที่ได้ ทำให้เกิดแปลงนี้ขึ้นมานะครับ และอาจารย์ที่ควบคุมดูแลนักศึกษานะไปพูดคุยกับอาจารย์กันเลยนะครับ
อาจารย์ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับอยากให้อาจารย์แนะนำชื่อนะครับผม
ค่ะ พวงเพชรพิมพ์จันทร์นะคะ อยู่สาขาพืชศาสตร์ สิ่งทอและการออกแบบค่ะ
โอ้ครับนี่มาดูผักวันนี้สวยงามมากเลยครับอาจารย์ครับ อันดับแรกครับอยากสอบถามอาจารย์ครับว่าความเป็นมาครับที่นี่เกิดขึ้นได้ยังไงครับผม
ที่นี่นะคะจะเป็นแปลงฝึกงานของนักศึกษา ในหลักสูตรพืชศาสตร์นะคะ ก็ นักศึกษาจะฝึกงานเป็น2ระดับนะคะหนึ่งก็คือนักศึกษาชั้นปี3ฝึกการเป็นหัวหน้างานนะคะ เป็นหัวหน้างานทำหน้าที่ในการหนึ่งวางแผนจัดการปัจจัยการผลิต ควบคุมการผลิตต่างๆนะคะ ติดตามแก้ไขปัญหาให้กับนักศึกษาที่เป็นรุ่นน้องนะคะ ตลอดจนการวางจำหน่ายนะคะ แล้วก็2ก็จะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่1นะคะ จะฝึกงานในลักษณะของเป็นลูกน้อง แต่ลูกน้องในที่นี้ก็คือลูกน้องที่มีทักษะทางด้านพืชสวนนะคะ ก็คือ เตรียมแปลงเป็นเพาะกล้าเป็น ปลูกเป็นดูแลเป็นนะคะ แล้วก็จัดการได้แล้วก็ขายเป็นนะคะ อันนี้ก็มีนักศึกษาทั้งหมดจำนวนทั้งที่แล้วก็ น้องรวมกันประมาณ65รายค่ะ
ครับ นี่ครับ เป็นโครงการที่ดีเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อย่างพื้นที่ตรงนี้อาจารย์เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เป็นปีที่2แล้วค่ะ
ปีที่สอง
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างปีที่ผ่านมานะครับผมผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ปีที่ผ่านมาผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากค่ะ เพราะว่าที่เมืองสุรินทร์ส่วนใหญ่แล้วเราจะมีเป็นแปลงดอกไม้ถูกต้องไหมคะ มีแปลงดอกไม้ให้เข้าไปชมเช่นแปลงทานตะวัน
ใช่ครับ
แปลงคอสมอส อะไรพวกนี้ค่ะ แต่ทีนี้พอเราปรับเปลี่ยนมาเป็นตัวของแปลงผักนะคะ เป็นแปลงผักที่สามารถเข้ามาชมได้นะคะ เข้ามาถ่ายรูปได้ นะคะแล้วก็เข้ามาตัดผักสดๆได้จากในแปลงมาพูดคุยกับนักศึกษาของเรา ก็จะเป็นเสียงตอบรับค่อนข้างดีค่ะแล้วก็เป็นกิจกรรมของครอบครัวโดยเฉพาะช่วงเย็นๆกับ
อ๋อ
ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะเป็นครอบครัวพาเด็กๆมาตัดผักหรือว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะคะเข้ามาชมแปลงผักแล้วก็ตัดผักถอนผักเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็แปลว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะก็เป็นกิจกรรมครอบครัวแล้วก็สามารถมาแลกเปลี่ยนกับเด็กๆหรือว่าน้องๆของเราเรื่องตั้งแต่การปลูกเทคนิคการปลูกการดูแลจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมพื้นที่โครงการที่ทำปลูกผักวันนี้พื้นที่กี่ไร่ครับ
พื้นที่เฉพาะโซนที่เป็นปลูกผักตรงนี้อยู่ที่ประมาณ1 ไร่ครึ่ง
1 ไร่ครึ่งอ๋อ
นะคะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็1 ไร่ครึ่งตัวนี้นะคะเด็กจะปลูกผักอยู่ทั้งหมด7 ชนิดนะคะ ก็จะปลูกหมุนเวียนกันไปนะคะถ้าดูจากสังเกตจากในแปลงจะเห็นได้ว่าผักแต่ละชนิดเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะคะ
ครับ
จะมีต้นเล็กต้นใหญ่ต้นพร้อมเก็บหรือว่าต้นกำลังย้ายปลูกนะคะตัวนี้เป้าหมายคือเราอยากให้เด็กเรียนรู้ว่าเวลาเราปลูกผัก เราต้องทยอยปลูกนะคะทยอยปลูก ทีละอาทิตย์ทีละสัปดาห์เพื่อให้ผลผลิตทยอยออกนะคะมันก็จะสามารถที่จะจำหน่ายได้โดยที่ว่าผลผลิตไม่ล้นตลาดค่ะ
อ๋อครับผม นี่ก็เป็นเหมือนวิธีการปฏิบัติจริงเลยเนาะสามารถที่จะวางแผนได้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยครับผักสวยงามนะครับผมมีหลายอย่างเลยนะครับให้เลือกครับ ก็การขายนี่คือขายยังไงแบบไหนบ้างครับ
เราขายเป็น2รูปแบบนะคะรูปแบบแรกก็คือเปิดให้มาตัดผักที่นี่
ครับ
นะคะจันทร์ถึงศุกร์เวลา 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะคะแล้วก็ถ้าเสาร์อาทิตย์ 7 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
ครับ
อีกรูปแบบหนึ่งก็คือขายออนไลน์
อ๋อ
แต่ว่าเราสามารถส่งได้แค่ในพื้นที่มหาลัยแล้วก็ใกล้ๆมหาลัยแค่นั้นค่ะเพราะว่า ยังติดตัวของระบบ อยู่ยังบริหารจัดการระบบไม่ได้เพราะว่าเด็กนักศึกษายังติดเรื่องของเวลาเรียนกันอยู่ค่ะ
ครับผมก็ สำหรับปีต่อไปก็ อาจไม่แน่นะครับอาจจะมีการที่สามารถจัดส่งได้เนาะ
ใช่ค่ะปีต่อไปก็
จัดส่ง ทางขนส่งได้
จะพยายามทำออนไลน์ให้เด็กเรียนรู้เรื่องของตลาดออนไลน์เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับผม เนี่ยดูผักกำลังสวยงามครับมีหลายรุ่นครับอย่างที่เห็นเลยครับผม ก็จะเห็นแปลงแต่ละแปลงก็จะมีการติดชื่อเนาะ
ใช่ค่ะเป็นชื่อของนักศึกษาผู้รับผิดชอบแปลงค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะมีชื่อพี่แปลงว่ากลุ่มนี้พี่แปลงคนไหนเป็นคนกำกับดูแลค่ะ
อ๋อ นี่ฮะพื้นที่ใกล้มหาลัยครับผมเอามาจัดสรรนะครับให้เกิดประโยชน์ครับผม ก็นะครับใครที่สนใจสามารถที่จะมาแวะมาชมมาเลือกซื้อได้นะครับผม นี่ฮะเป็นโครงการดีๆนะครับที่ทางมหาลัยนะครับได้จัดทำขึ้นมานะครับผม ดูครับก็สำหรับเรื่องการดูแลครับก็คือนักศึกษาเขาจะรับผิดชอบดูแลเองใช่ไหมครับ
ตัวนี้นักศึกษาที่เป็นรุ่นพี่นะคะจะเป็นคน กำกับดูแลว่าอาทิตย์นี้มีงานเพาะไหม มีงานย้ายปลูกไหมมีงานให้ปุ๋ยไหมมีงานเก็บเกี่ยวไหมนะคะ พี่จะเป็นคนกำกับดูแลน้องแล้วก็ น้องๆปีหนึ่งจะเป็นคนลงมือปฏิบัติค่ะ
ครับ อ๋อ
ตัวนี้สิ่งที่เราอยากได้จากตรงนี้นะคะไม่ใช่ตัวแค่ผัก
ครับ
ตัวที่เราอยากได้จริงๆเรามุ่งเน้นที่จะให้นักศึกษาเรามีความรับผิดชอบนะคะ ผักอ่ะใครก็ปลูกได้แต่ปลูกให้สวย นะคะปลูกให้สวยและปลูกให้โตได้ตลอดในระยะเวลา4 เดือน นะคะ ก็จะบ่งบอกถึงว่าเด็กของเรามีความรับผิดชอบนะมีความอดทนเพราะเด็กของเราลงไปตั้งแต่ 5:30
อ๋อแปลว่าตื่นมาดูแต่เช้าเลย
ถูกต้องค่ะอันนี้คือเราจะปลูกฝังให้ว่าถ้าเราเรียนพืชศาสตร์แล้ว ต้องมีความรักในอาชีพนะคะ
ครับ
ตัวที่สองก็คือ ถ้าเราตื่นเช้าพอเราตื่นมาช่วงแรกๆมันอาจจะ ลำบากนิดนึงแต่ตื่นไปตื่นมามันจะเคยชิน
ครับ
เราจะสร้างความเคยชินให้กับเขาว่าโอเคนะ ถ้าเรียนเกษตรเราจำเป็นต้องตื่นเช้านะคะเราจะได้งานที่มันมากกว่าค่ะ
ครับผม นี่ฮะก็เพราะว่าถ้าเราตื่นสายก็แดดร้อนเนาะ
แดดร้อนค่ะ
ใช่ครับผม
งานก็จะไม่ค่อยได้แล้วก็อารมณ์จะร้อนงานจะพลาดเยอะแต่ว่ามาตื่นเช้านะคะโดยเฉพาะผักตื่นเช้าเราจะเห็นการเจริญเติบโตของมัน
ครับ
ปกติไม่ปกติเราสังเกตได้นะคะ
ครับ
ตัวที่สองหนอนไหมมีโรคไหมเราสังเกตช่วงเช้าๆอ่ะเราสังเกตได้ง่ายกว่าเพราะว่าแสงช่วงเช้า
อ๋อ
เราจะมองเห็นได้ชัดเจนกว่าแสงช่วงสายๆนะคะ
ครับ นี่ครับ ดูครับผักสวยงามนะครับก็การปลูกที่นี่ครับจะเจอปัญหาเรื่องโรคแมลงอะไรไหมครับผม
ปัญหาที่เราเจอก็คือเป็นตัวของกวางตุ้งค่ะ
ครับ
กวางตุ้งจะเจอเรื่องของเพลี้ยอ่อนลงนะคะ เพลี้ยอ่อนลงกวางตุ้งเราจะใช้ตัวของสารสกัดสะเดาให้เด็กฉีดพ่นนะคะก็จะฉีดพ่นติดกันอยู่ที่
ครับ
2-3 ครั้งนะคะ ถึงจะเอาอยู่นะคะ แต่แปลงตัวนี้เรามีการใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แต่ว่าไม่ได้ใช้ตัวของสารเคมีป้องกันกำจัดโรคแมลงค่ะ
ครับ ก็เป็นผักที่ปลอดภัยนะ
ใช่ค่ะเป็นผักปลอดภัยค่ะ
ครับผม สามารถรับประทานได้ทุกวัยเลยครับผม การปลูกที่นี่นะครับส่วนใหญ่จะปลูกช่วงฤดูหนาวใช่ไหมครับ
ที่นี่ก็สอดคล้องกับตัวของภาคการศึกษาค่ะก็จะเป็นภาคที่2
ครับ
ก็จะปลูกฤดูหนาวเริ่มปลูกตอนเดือนตุลาคมค่ะ
อ๋อครับผม
เริ่มปลูกตอนเดือนตุลาก็คือประมาณปลายตุลาเนี่ยเด็กจะเริ่มเพาะกล้าละแล้วก็ย้ายปลูกประมาณกลางพฤศจิกาค่ะ
ครับ นี่ครับตอนนี้ก็นะครับทยอยมี คนที่จะมาซื้อผักนะครับทยอยมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีนักศึกษานะครับคอยดูแลนะครับคอยแนะนำนะครับใครสนใจที่จะมาเยี่ยมชมสามารถมาได้นะครับผมก็นะครับมีหลายอย่างเลยครับผม นี่ฮะ การปลูกผักนะครับเราจะเห็นยกร่องสูงเลยครับผม
ค่ะ
เนี่ยจะมีความต่างไหมครับกับความสูงหนึ่งคืบความสูงนิดเดียวครับ
เรายกร่องสูงเนาะยกตัวอย่างของแปลงนี้นะคะผักอ่ะปกติแล้วผักกินใบทั่วไประบบรากจะเป็นระบบรากฝอย
ครับ
ความลึกของรากอ่ะจะไม่เกิน30เซนติเมตรแต่ว่ามันมีลักษณะการแผ่ออกนะคะ ซึ่งดินที่ดีค่ะจะต้องมีเรื่องของอากาศ อยู่ด้วยบางส่วน ถ้าเรายกสูงอย่างเงี้ยรากนะคะดินมีอากาศอยู่รากสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีกว่า เมื่อรากไปได้ดีกว่าการเจริญเติบโตของทางลำต้นก็จะดีกว่านะคะ
นี่ครับก็แปลว่าการที่เราจะทำเกษตรต่างๆนะครับเราต้องเข้าใจ นะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ต้องเข้าใจด้วยนะครับต้องเรียนรู้ตลอด นะครับ กว่าจะได้นะครับพืชผักที่โตสวยงามเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้นะครับก็มันก็คือประสบการณ์ของนักศึกษานะครับในการดูแลเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ
การลงมือทำเขาจะได้มีความเข้าใจแล้วก็เห็นภาพที่ชัดเจนมากกว่าค่ะ
อ๋อ
เป็นประสบการณ์ตรงนะคะ
ครับผม นี่ครับสุดท้ายนี่อยากให้อาจารย์แนะนำครับอยากให้อาจารย์เชิญชวนนะครับสำหรับใครที่สนใจจะมาเลือกซื้อผักครับ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอเชิญชวนน้องพี่น้องชาวสุรินทร์ทุกท่านนะคะถ้าใครสนใจอยากจะมาดูแปลงผักว่าผักปลูกยังไงนะคะดูแลยังไงก็สามารถมาแลกเปลี่ยนกับนักศึกษาของเราได้นะคะหรือมาเลือกตัดผักสดๆเลยเป็นกิจกรรมของครอบครัวก็มาที่นี่ได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะสำหรับวันเสาร์อาทิตย์สามารถมาได้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึงเวลา 6 โมงเย็นนะคะอันนี้ก็จะมีน้องๆเปลี่ยนกะกันเข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยพากัน ดูแลว่ามีปัญหาอะไรสอบถามอะไรอยากรู้อะไรก็สามารถสอบถามกับนักศึกษาของเราได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรพืชศาสตร์ของราชมงคลสุรินทร์ค่ะ
ครับผมก็วันนี้นะครับก็จะได้ประโยชน์มากมายนะครับผมก็ สุดท้ายก็ขอบคุณอาจารย์นะครับที่ให้มาเยี่ยมชมสวนนะครับเยี่ยมชมสวนผักนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ